อันนี้เมื่อกี้เราพูดจบในเรื่องของตัว heat detector ไปนะครับ ก็คร่าวๆ heat detector ก็หลักการทำงานประมาณนั้นไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าจุดสังเกตอย่างที่ผมบอกพยายามเลือกใช้ยี่ห้อเดียวกัน แล้วก็ heat detector มันก็จะมี combination rate of rise กับ fixed temp ลองไปดูนะครับ นี่ smoke detector เนี่ย detail มันค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าความเป็น smoke detector เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความไวในการจับควันมีชนิดนะครับ ชนิดนู้นชนิดนี้เต็มไปหมดเลย อันนี้ที่เราแบ่งกันออกมาได้เนี่ยอย่างคร่าวๆเนี่ยก็มี 2 อัน อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าเรามีตัว smoke detector ที่เป็น spot type spot type ก็คือแบบนี้นะครับ เป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะ เราไปติดตั้งตามจุดต่างๆเนี่ยเขาเรียก spot spot แปลว่าจุด เป็นตัวตัวอย่างเงี้ย กับแบบ linear linear type คือเป็นแบบพวก beam เนี่ยนะครับนะ beam smoke detector เนี่ยนะครับ เป็นแบบ linear อันนี้ใน spot type เนี่ยมันยังแบ่งเป็นประเภท ionization กับเป็น photoelectric ionization ก็เหมือนที่เราเคยเห็นนะครับ ก็ใช้สารกัมมันตภาพรังสีเนี่ย ซึ่งมันมีขนาดเล็กมากนะครับ1ไมโครคูลีเองนะครับ แล้วก็ตรวจจับอนุภาคที่เกิดจากการเผาไหม้ซึ่งเดี๋ยวให้ดูหลักการนะครับ วิธีการพื้นฐานว่ามันทำยังไง อีกส่วนหนึ่งคือ photoelectric photoelectric ก็คือใช้ลำแสงเนี่ย เวลามีอะไรมากระทบกับลำแสงปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตัวส่งตัวรับทำงานนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวตรวจจับปริมาณควันด้วย หลักการมันคืออย่างนี้ครับ หลักการนะครับ light source ก็คือ แหล่งจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟแหล่งจ่ายลำแสงเนี่ยนะครับแหล่งจ่ายลำแสงจ่ายแสงออกไป วิ่งออกไป ไปกระทบกับควันฮะไปกระทบกับควัน เกิดการหักเหของแสง เข้าไปที่อะไรครับ ตัวรับแสงนะครับ ก็ทำงาน อันนี้คือหลักการนะครับ หลักการนี้เรียกการกระจัดกระจายนะครับ แสงมันกระจัดกระจายเพราะว่าแสงเนี่ยมันไปโดนควันปะทะนะควันก็เป็น particle เล็ก ๆ ของควันนะเขาใช้คำว่า smoke particle นะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นก้อนเล็ก ๆ ของควัน เป็นผงเล็ก ๆ ของควัน พอมันไปโดนปั๊บเนี่ยแสงมันหักเห ก็ไปโดนตัวรับแสงก็ทำงาน อันนี้คือหลักการของ photoelectric นะครับนะหรืออีกแบบหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ source light source นะครับ แสงออกตรงนี้ไป แล้วก็ตัวรับอยู่ตรงนี้ ควันเข้ามาปุ๊บ สะท้อนเข้าไปหาตัวรับก็ทำงาน อันนี้คือหลักการพื้นฐานเลยนะครับนะหรือประเภทใช้เขาเรียกใช้ควันมาบัง obstruct obstruct เนี่ยแปลว่าบัง obstruction obstruct cable เนี่ยนะครับแปลว่าบัง ตัวส่งไปนี้ตัวรับอย่างนี้ทำงานอยู่ปกติพออยู่ๆมีควันมาบังปุ๊บแสงไม่ถึงตัวนี้ใช่ไหมครับกระแสหายไป ก็สั่งไฟ alarm ไม่ทำงานก็ดังอันนี้ก็หลักการอีกแบบหนึ่ง ใน instruction manual เนี่ยก็มีการแนะนำพื้นที่ติดตั้งไว้ด้วยว่าแบบไหนเป็น good mounting surface หรือเป็น poor mounting surface good mounting surface เช่น ตรงนี้ครับ เป็นอะไรครับ concrete or brick concrete นี่คือคอนกรีตแข็งๆเลย หรือเป็นปูนเป็นก่ออิฐนะครับ เทพื้นเสาคอนกรีต อย่างเงี้ย good ครับ แต่ถ้าคุณไปติดบน truss แบบนี้ อันนี้คือ poor ครับ คือแย่ ไม่แนะนำให้ติด แต่ติดกันเพียบเลยนะ เห็นไหมครับ poor mounting surface ติดตรงนี้ ติดตรง metal sheet นะครับ ติดตรง truss poor หมด ถ้าติดตรง beam ตรงนี้เรียกว่า good ครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่มั่นคงติดได้ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ติดไม่ได้เพราะอะไรครับ โอเค ผมติดกับ metal sheet แล้วกัน แล้วก็ติดกับ metal sheet ฝนฟ้ามาเป็นไงครับ โยกโยกโยกพอโยกปุ๊บลำแสงที่วิ่งหากันเป็นไงครับ หลุดองศาขึ้น trouble ครับ หนักๆขึ้นถึงขั้นอะไรครับ ขึ้น alarm เลย นี่คือปัญหาของ beam detector โดยเฉพาะโครงสร้าง ยิ่งคุณติดไกลเท่าไหร่มันเหลื่อมกันแค่องศาเดียวก็ปี๊ดแล้วครับ แต่ที่มันไม่ปี๊ดคือมันอาจจะพังไปแล้วนะครับ มันเลยไม่ปี๊ด มันเลยไม่ดังขึ้นมานะครับ